คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งซึ่งในวันนี้เป็นการถ่ายทำฉากที่สายป่านต้องตบไอซ์ โดยก่อนถ่ายนั้นสายป่านได้ออกตัวเอียดเลยว่า
มันตบไม่เป็นเลย
และผลที่ออกมา
นี่น้องสายป่านเต็มเลยอ่ะ
แอะแอะ เจ๊เชื่อแล้วค่ะ ว่าสายป่าน ตบไม่เป็นเลย
เป็นคนบอบบางมีแต่คนทำลายเลย
คุณผู้ชมคะแม้ว่าไอซ์ จะโดนทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง แต่เนื่องจากนี้คือละครทุกฉากทุกตอน จึงเป็นการถ่ายทำแบบใช้มุมกล้องช่วย
4 3 2
ตื่นเต้นมากเลยอะ
โถแม่คุณ มุมกล้องไม่ได้ช่วยอะไรเลย เจ็บจริงตลอด กว่าจะจบเรื่อง คงน่วมเป็นกระท้อนทุบเลยนะคะ ไอซ์ คุณผู้ชมคะหลังจากผ่านพ้นฉากตบกระหน่ำ summer sale ไปแล้ว ฉากต่อไป เป็นฉากเบาๆ soft ๆบ้าง
ตบตัวอะไรมั้ง
คุณพระช่วย soft มาก
โอ๊ยมันเจ็บเหมือนกันดีกว่า เฮ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยไอ้หัวเลย อีคนนั้นชื่ออะไรที่นอนอยู่อ่ะ ไอ้ อ๋อยังจำได้อยู่ใช่ไหม ไอ้เหี้ยมึงเหี้ยมมากเลยอ่ะ แต่เล่นอะไรอย่างนี้ไม่เป็นเหมือนสาบานได้
เอ๊ะเอ๊ะ ขนาดเล่นไม่เป็น ยังฟาดหนักขนาดนี้ แล้วถ้าเล่นเป็น จะไม่ถึงตายกันเลยล่ะคะสายป่าน
สงสารกันหน่อยได้ไหม สงสารฉันบ้างสิเธอ